สวัสดีเพื่อนๆชาว Seven Knights ค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ channel Melody in Game กับขนมโก๋สิจ้านะคะ คลิปนี้นะคะก็จะ ไม่ชวนเพื่อนหรอกจะมาเปิดคนเดียวนี่แหละ <laughs> มีอยู่ 5,000 รูบี้ค่ะ ก็จะมาถลุงหาพี่ไค ตอนนี้นะคะมีเวล 30 เท่านั้น ไม่พอค่ะ ไม่พอต้องเปิดหาเพิ่มนะคะ มีคนบอกว่าเราจะต้องเอาแทโอมาล่อนะคะ พี่ไคถึงจะออกมา <laughs> นี่คือเรทของพี่ไคจริงๆนะคะ ไม่ได้โกหกแต่อย่างใดวันนี้เราขอเปิดหาไคอย่างเดียวเลย ลูเรายังไม่เอาแล้วกันนะคะ สัตว์เลี้ยงหมายถึงสัตว์เลี้ยง โอเคค่ะ มาดูกันว่าพี่แทโอของเรานั้นจะล่อพี่ไคออกมาสำเร็จไหมนะคะแหม 5,000 รูบี้ 5,000 รูบี้นี่เราก็จะเปิดได้ทั้งหมด 20 แพ็คนะ <laughs> 20 แพ็คเนี่ยพี่ไคจะออกมาไหมนะคะ เพื่อนๆ มาดูกันที่แพ็คแรกนะคะ3 ใบจ้า เปิดใบแรกก่อนเลยดีกว่านะคะ ใบบน <laughs> ซาร่า เอ้ย เซล่า ซาร่า โอ้แล้วก็เซล่า โอ้ยนะคะ วนๆกันอยู่แถวนี้นะคะ เซล่า เซล่า ซาร่า ซาร่า <laughs> โอเคมา เปิดให้หมด จ้า ต่อค่ะจ้า แพ็คที่2นะจ๊ะ แพ็คที่2เราได้มา3ใบค่ะ คารอนนะคะ นาจา จิน นะ แสงไม่มานะคะ แพ็คที่3ค่ะ โอ้ได้มา4ใบค่ะ ใบแรกนะคะ จูพี่ พี่ดำ ลูลี่ อะคงแบง โอ้นี่ทั้ง4ใบนะ ไม่ได้นะคะ ต่อค่ะ แพ็คที่4แพ็คที่4ได้มา4ใบ นะ จ้า <laughs> โอเคค่ะ ต่อไปแพ็คที่5ค่ะ ใบแรกนะคะ แคตตี้ โอ้ยของเบ้งไงละ ลีจิ้งอ่ะ เรียบร้อยค่ะ ต่อไปแพ็คที่6นะคะ อ่ะได้กล่องโคลบี้เอ้ย กล่องโคลอี้ระดับ B แม่ ใบแรกค่ะแคตตี้อีกแล้ว เสี่ยว5ดาวโอเค เซอินคือ5ดาวมาแล้วก็ตีบวกนะคะไม่ได้ทำอะไรเลย เสี่ยวไม่ใช้แล้วมั้ง นะคะ โอเคต่อไป แพ็คที่7แล้วไหมคะ7แล้วนะ ใบกลางนะคะยูชิน น็อกซ์ โคลฟคือตอนนี้จิ๊กซอว์ขนมโขไปถึงคาม่าแล้วเรียบร้อยแล้วด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเปิดแพ็คเนี้ยไม่ได้ลุ้นอะไรกับจิ๊กซอว์ด้วยเลยนะคะ <laughs> นะหมดไป7แพ็คแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่อารอนนะคะ ยูชินอีกแล้ว โอ้เฮฟเวเนียนี่แพ็คที่8แล้วนะ <laughs> อ่ะเต็มพอดีเลยนะคะ เดี๋ยวไปจัดการเคลียร์ก่อนสักครู่ เอ้ย มันมีตัวที่ผสมด้วยค่ะอ่ะขนมโกเตรียมผสมไว้นิดนึงแหละ เดี๋ยวมาดูกันว่ากี่คู่นะคะ เดี๋ยวขอตีบวกจินก่อนนะคะรู้สึกทำ30ไว้ยังไม่ได้บวก แหมรีบนะคะ เอาแล้วดูมาติดคีตอนที่แบบ <laughs> อย่างเงี้ยนะเสียดายนะคะคือถ้าติดคีตั้งแต่แรกมันก็บวก5ไปเลยเนาะไม่เป็นไรค่ะมอนเราเยอะค่ะวันนี้ <laughs> เกลืออ่ะมาเดี๋ยวผสมคู่แรกนี่ต้องเปิดด้วยเบนเลยนะคะ เบนนี่ขอไปผสมกับ นาจาแล้วกัน มันเป็นธาตุมืดเหมือนกันใช่ไหมไม่น่ามาธาตุมืดเลยนะเบนนะ อะชึบเฮ้ยเอเลนนะ <laughs> โอเคคู่ที่2ค่ะ เอาแบบหนึ่งผสมกันนะ เอามาเป็น ไปลง แหมไปลงนี่ไม่ได้ใช้แล้วค่ะ คู่ต่อไปคู่ที่3นะ อีวานี่ผสมกับยูริเพราะว่าเป็นหมาป่าด้วยกันนะคะ <laughs> เกี่ยวไหม <laughs> พี่ไข่ โอ้โหแอเรียล แอเรียลเนี่ยเก็บไว้ก่อนแล้วกันเนาะเผื่อว่าเราจะมาทำ awake นะอ่ะเก็บไว้ก่อน คู่ต่อไปนะคะขอเป็นลูซี่ลูซี่นี่ขอผสมกับตัวมันเองแล้วกันนะคะเป็นลูซี่แล้วกันนะ มาเลย นี่มันต้องได้พี่ไคค่ะเต้นขนาดนี้พี่ไคไม่มา ไม่มาจริงๆด้วย <laughs> อารอนนะคะ คู่ต่อไปขอเป็น มังกรนะคะเอามังกรกับมังกรแล้วกัน นี่มังกรกับมังกร เอ้ยชุบฟงเยี่ยน <laughs> ฟงเยี่ยนทำเต็มไปแล้วค่ะเวล40ไปแล้วนะคะไม่ค่อยได้ใช้แล้วตอนนี้ ต่อไปจะขอเป็นวิกตอเรียนะคะขอคู่กับ นี่โจ๊กเกอร์แล้วกัน อุ๊ยเอลิน <laughs> เมื่อกี้เอเลนใช่ไหมอันนี้เอลินมันเป็นพี่น้องกันนะคะซึ่งเราอาจจะลืมไปแล้วว่าเป็นพี่น้องกันเพราะว่า <laughs> ไม่ได้สำคัญอะไรเลยนะ อ่ะมาเวนดี้เวนดี้นี่ต้องคู่กับโคโค่นะคะสัตว์ประหลาดน้อยน่ารัก <laughs> จะเอาพี่ใครนะ เฮ้ยชิบ โอ้ยโจ๊กเกอร์รู้สึกโจ๊กเกอร์เพิ่งไปเมื่อกี้นะคะแบบ4ดาวนะเราก็ได้โจ๊กเกอร์5ดาวมา มาทำไม <laughs> นะคะ เฮเลเนียเฮเลเนียกับหลิงหลิงเพราะว่าจะเอาสาวน้อยน่ารักมาคู่กันอะ <laughs> ไอ อสุรา40แล้วเหมือนกันค่ะ เรามาจับกินต่อ อ่ะต่อไปนะคะพี่จินของเราจะต้องไปคู่กับพหลวงจีนน้อย เฮ้ยชุบผสมกันออกมาเป็น โอ้อันนี้หนัก <laughs> และคูณนะคะ แหมไม่เอาไม่เอาไม่เอามาคู่สุดท้ายนะคะ นี่ขอเป็นพี่คงเบ้งนะคะกับ พี่จิ้ง นี่ถือเจดีคนหนึ่งถือพัดคนหนึ่ง แหม <laughs> จินนะ โอ้นะคะ ผ่านไปน่าจะ10คู่นะเมื่อกี้10คู่นะคะ เป็นอะไรบ้างก็ไม่รู้นะ โอเคค่ะไปต่อแล้วกันค่ะ เปิดแพ็คที่ เท่าไหร่เนี่ย จำไม่ได้แล้ว <laughs> มาแพ็คนี้นะคะเราได้ การ์ดทองมา3ใบค่ะ ขอเปิดการ์ดดำแล้วกันนะรอบนี้เปิดทวนเข็มนาฬิกาไปเลย ฮาชึบใบกลางลิงลิง แบ็คโรด มิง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 กับลิงลิงเนี่ยเขาเป็นพี่น้องกันนะคะแหมมาคู่กันในแพ็คเดียวกันนะอยากได้ที่ไหนแล้วเฮ้ยจะเอาใคร แพ็คต่อไปนะ นะจ๊ะ3ใบจ้ะ <laughs> คือ3ใบนี่มันการันตีไงการันตีแค่3ใบที่เป็นการ์ดทองฮะ ไม่มีแสงเฟิงเยียดอสุระเปิดอย่างมันแคตเตียดาว <laughs> โอ้ยเพื่อนๆคะหมดไปครึ่งทางแล้วค่ะ 2,500 รูบี้ไม่มีแสงเลยสักแสงนะคะ <laughs> ทวนเข็มนาฬิกากันก่อนนะคะเฮ้ ใบแรกจุกุพี เปเปโอ้ยมังกรโอ้ย เจน แสงไม่มีให้ชื่นใจเลยนะ อ่ะได้กล่องโคลอี้ระดับ A แล้วเดี๋ยว ไปแลกนะคะ ใบแรก ใบที่2โอ้ยใบที่3โอ้ย <laughs> กดรับก่อน โอเคค่ะเดี๋ยวเราค่อยมาเปิดทีหลังแล้วนะคะขอไปต่อค่ะ <laughs> โอ้ยรู้สึกปวดร้าวอ่ะ ช้ำใจนะคะ แหมโอ้โห3ใบ จ้า3ใบก็3ใบ ใบแรก ใบที่2ใบที่3โอ้ย <laughs> เหมือนจะมีแสงนะแต่ว่าไม่มี หุยรอบนี้นะคะเหมือนให้ปลอบใจมา เฮ้ยชึบใบแรกเลยค่ะ โอ้ยนะคะ โอ้ย เนี่ย ได้มา6ใบแสงหายไปไหนหมด <laughs> โอ้ยมาต่อค่ะ ใบแรกนะคะ โอ้ยนะคะ มีใครแย่กว่านี้อีกไหมเนี่ย มา ไหน โอ้โหยโอ้ยไม่มีแสงเลยสักแสงเดียวนะคะ โอ้ยหนักอ่ะหนักอ่ะ แล้ว3ใบค่ะการ์ดทอง อ่ะตามเข็มตามเข็มใบแรกใบกลางอุ้ยไม่มีแสง โอ้ย <laughs> เอานะคะมันมือเกินไปอ่ะเดี๋ยวขอไปเคลียร์กันแป๊บนึงนะคะ โอเคต่อค่ะต่อ3แพ็คสุดท้ายค่ะเพื่อนๆคะ อ่ะได้กล่อง B ช่างมันยังไม่เปิดค่ะ ชนะ โอ้ยนะคะ แพ็ครองสุดท้ายค่ะเพื่อนๆ <laughs> โอ้โหนี่ให้มาปลอบใจนะคะเพื่ออะไรนะคะเราอยากได้แสงนะคะแสงอะไรก็ได้อยากได้แสงบ้างอะ ใบแรกนะคะ ใบกลางก่อนเลยค่ะ โอ้ยผีดำ ต่อไม่มีแสงลุกนะคะ ยังไม่มีแสงซาร่า ยังไม่มีแสงแคตตี้ นี่ก็ไม่มีแสงกูพี่ แสงไงเลยเนี่ย โอ้ยแสงหาย <laughs> เอ้ยแพ็คสุดท้ายค่ะ เปิดตามเข็มค่ะตามเข็มค่ะ ไอชิปใบแรกไม่มีแสงเบนโอ้ย โอ้ยเอสปาดาดาว เอ้ยนะคะจินนะคะเพื่อนๆค่ะสรุปว่า 5,000 บีของขนมโกนะคะ ไม่ได้อะไรเลย <laughs> ปวดร้าวค่ะเดี๋ยวต้องแอบไปร้องไห้แล้วนะคะ มาขอดูโคลอี้ระดับ A กันสักหน่อยนะคะ ไม่รอช้าค่ะเพื่อนๆเปิดเลยแล้วกันนะคะ 1 2 3เพื่อนๆคะ สำหรับ 5,000 รูบี้นะคะแล้วก็กล่องโคลอี้ระดับ S ของขนมโกนะคะก็ ผลลัพธ์ที่ได้นะคะก็เป็นแบบนี้ค่ะ <laughs> โอ้ยนะคะ 5,000 รูบี้ไม่มีแสงเลยนะคะสักแสงเดียวนะยังไม่พอเคราะห์ซ้ำกรรมซัดนะคะ กล่องโคลอี้ระดับ A นี่คือสิ่งที่ไม่อยากได้ที่สุดในกล่องโคลอี้ระดับ A แล้วนะคะได้ทองมายังโอเคนะคะแต่ได้ธาตุมานี่ขนมโกมีธาตุเต็มกระบุงเลยนะ โอเคค่ะเพื่อนๆค่ะถ้าเกิดว่าใครมีที่แย่กว่านี้นะคะ มาคุยกันคอมเมนต์กันได้เลยนะหรือว่าใครนะคะอยากจะมาอวดกันว่าแหมเปิดใบเดียวก็ได้แล้วอะไรเงี้ยคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะคะ สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ฝากกดติดตามกันด้วยแล้วกันนะคะแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะคลิปนี้เนี่ยบอบช้ำมากนะมากถึงมากที่สุดนะคะเพื่อนๆนะคะก็เดี๋ยวขอตัวลาเพื่อนๆไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะคะ โอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ <laughs> บ๊ายบาย